ภายใต้แสงแดดที่สดใสเมต้นฟ้าและบูมระเบิดพลังความเยาว์วัยในสนามเด็กเล่น เสียงหัวเราะของพวกเขาดังขึ้นขณะที่พวกเขาวิ่งเล่นระหว่างชิงช้าและสไลเดอร์จมดิ่งอยู่กับเกมไล่จับที่มีชีวิตชีวา การแซวและไล่จับกันอย่างสนุกสนานเผยให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันลึกซึ้งของมิตรภาพที่ผูกมัดพวกเขาไว้ด้วยกัน สนามเด็กเล่นกลายเป็นผืนผ้าใบสำหรับความสุขที่ไม่อาจควบคุมได้ของพวกเขาการไล่จับและหัวเราะคิกคักแต่ละครั้งนั้นวาดภาพของมิตรภาพในวัยเด็ก ห้องเรียนประถมศึกษาเต็มไปด้วยพลังที่คึกคักของเด็กๆเสียงซิมโฟนีของเด็กๆดังก้องไปทั่วในอากาศ ในห้องเรียนที่สว่างไสวครูวางกล่องขนมสีสันสดใสขนาดเล็กไว้บนโต๊ะ ดวงตาของเด็กๆสว่างขึ้นสะท้อนถึงความคาดหวังและความตื่นเต้นอย่างแท้จริง มือเล็กๆเริ่มกระสับกระส่ายอย่างเงียบๆเป็นซิมโฟนีแห่งความกระตือรือร้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังไปทั่วห้องเป็นเสียงประสานแห่งความสุขที่กระซิบแผ่วเบา ห้องเรียนคึกคักไปด้วยพลังแห่งความคาดหวังของวัยเยาว์ที่ไม่อาจเอ่ยได้ ภายในห้องเรียนที่มีชีวิตชีวาดวงตาของเมย์สว่างขึ้นด้วยประกายแห่งความตื่นเต้นอย่างแท้จริง เมย์พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่พุ่งเข้ามานิ้วของเธอจับที่รางวัลไว้ นิ้วของเมย์โอบรอบกล่องขนมอย่างภาคภูมิใจ เมย์กำกล่องขนมกล่องสุดท้ายไว้ในมือแน่น เย้ ฉันได้กล่องสุดท้ายแล้ว เมย์อุทานด้วยเสียงที่ดังก้องไปด้วยความสุข รอยยิ้มอบอุ่นของต้นทำให้ห้องเรียนเต็มไปด้วยแสงแดดที่ส่องประกายฝุ่นผงที่ฟุ้งกระจายในอากาศ เขาจ้องมองเมย์ด้วยความเมตตาและความเข้าใจ ต้นปลอบใจเมย์ว่า ไม่เป็นไรหรอกเมย์ถ้าเธอได้มันมาก็เก็บไว้เธอเราแค่หิวนิดหน่อย แสงแดดยังคงสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างห้องเรียนสร้างบรรยากาศที่สงบสุข ในห้องเรียนที่เงียบสงบฟ้านั่งอยู่คนเดียวที่โต๊ะของเธอท่าทางของเธอสะท้อนถึงความรู้สึกหดหู่ใจอย่างลึกซึ้ง ความเงียบทำให้เสียงท้องร้องโครกครากเบาๆของฟ้าดังขึ้นซึ่งเป็นการเตือนอย่างชัดเจนถึงความหิวของเธอ ไหล่ของเธอห้อยลงอีกน้ำหนักของความเศร้าโศกกดทับลงบนร่างเล็กๆของเธออย่างเห็นได้ชัด เมฆหมอกแห่งความสิ้นหวังดูเหมือนจะโอบล้อมฟ้าไว้ทำให้เธอโดดเดี่ยวในความดิ้นรนเงียบๆของเธอ แม้จะหิวโหยแต่ฟ้าก็กระซิบกับตัวเองพร้อมส่งความหวังเล็กๆน้อยๆให้เราไม่ได้กินอะไรเลยแต่ไม่เป็นไรเราทนได้ ความอดทนอันเงียบสงบของเธอฉายชัดออกมาเป็นคำมั่นสัญญาอันเปราะบางที่จะอดทนต่อไปแม้จะว่างเปล่า ในห้องเรียนใบหน้าของบูมสว่างขึ้นด้วยความคิดที่เปี่ยมด้วยความหวัง เธอพิจารณาขนมเล็กๆน้อยๆของพวกเขาตั้งใจที่จะหาวิธีใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด บูมเสนอว่าถ้าเราแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยอย่างน้อยเราก็จะได้รสชาติ ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความหวังหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นด้วยกับแผนของเธอ เมย์หยุดชะงักชั่วขณะสายตาของเธอมองไปทั่วห้องอย่างอ่อนโยนมองเพื่อนๆของเธอแต่ละคน น้ำหนักของความเข้าใจเริ่มปรากฏชัดในเมย์ขณะที่ท่าทางของเธออ่อนลงเผยให้เห็นความเข้าใจที่อ่อนโยน ในช่วงเวลาแห่งความเงียบสงบสายตาของเมย์จ่ออยู่กับสิ่งที่เธอต้องการและเธอประกาศว่าฉันเข้าใจถึงความสำคัญของการแบ่งปันกับพวกเขา คำพูดของเมย์ลอยอยู่ในอากาศเป็นคำสัญญาที่เงียบงันกับเพื่อนๆของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นของมิตรภาพและความเข้าใจที่เพิ่งค้นพบ ในใจกลางห้องเรียนเมย์เริ่มแกะกล่องขนมของเธอ การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งนั้นวัดได้เต็มไปด้วยความเอาใจใส่ การกระทำของเธอนั้นช้าและมั่นคง เธอหยิบขนมออกมาอย่างระมัดระวัง เมย์พร้อมที่จะเพลิดเพลินกับขนมของเธอแล้ว แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องเรียนเผยให้เห็นฝุ่นละอองในอากาศ เมย์มองไปที่เพื่อนร่วมชั้นของเธอดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความมุ่งมั่น เสียงของเมย์ดังก้องด้วยความมั่นใจ ถูกต้อง เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เมย์ยื่นข้อเสนอความสามัคคี มาแบ่งปันกันเถอะ ในห้องเรียนที่อบอุ่นเมย์แบ่งขนมอย่างพิถีพิถันเป็นภาพสะท้อนของความยุติธรรมและมิตรภาพ แต่ละส่วนเป็นสัญลักษณ์ของความเอาใจใส่จัดเตรียมอย่างพิถีพิถันเพื่อให้เพื่อนทุกคนรู้สึกมีคุณค่าและได้รับการทนุถนอม ด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนการกระทำของเมย์สื่อถึงสิ่งต่างๆมากมายสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นของความเอื้ออาทรและมิตรภาพ ความทุ่มเทเพื่อความเท่าเทียมของเธอเปล่งประกายสัญญาถึงความสุขและความสามัคคีสำหรับเพื่อนทุกคนของเธอ การแบ่งปันที่เรียบง่ายทำให้ห้องเรียนกลายเป็นสถานที่แห่งความสามัคคีที่ซึ่งความเมตตากรุณาเบ่งบานอย่างเป็นธรรมชาติ ในใจกลางห้องเรียนความเมตตากรุณาของเมย์เผยให้เห็น เมย์ยื่นส่วนหนึ่งให้ต้นพร้อมกับท่าทางที่ตอบรับด้วยรอยยิ้มกว้างและดวงตาที่เป็นประกาย ฟ้ารับส่วนของเธอจากเมย์ใบหน้าของเธอเปล่งประกายด้วยความสุขและความกตัญญู ดวงตาของบูมเป็นประกายเมื่อเขารับของเมย์ด้วยความซาบซึ้ง ความกตัญญูและความสุขเต็มอากาศเมื่อความเมตตากรุณาของเมย์ทำให้ใบหน้าของเพื่อนร่วมชั้นของเธอสดใสขึ้น ในห้องเรียนที่แสนคึกคักต้นฟ้าและบูมยืนเป็นวงกลมที่แน่นแฟ้นมิตรภาพของพวกเขาแผ่ซ่านอย่างอบอุ่น พวกเขาแบ่งปันของว่างง่ายๆแต่ละคำเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจร่วมกัน ของว่างที่เรียบง่ายเหล่านี้กลายเป็นงานเลี้ยงแห่งมิตรภาพที่ยกระดับขึ้นด้วยความผูกพันของพวกเขา เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของพวกเขาสร้างความอบอุ่นในห้องเรียนที่พลุกพล่าน แสงแดดสาดส่องเข้ามาในห้องเรียนซึ่งเสียงหัวเราะก้องกังวาน เพื่อนๆแบ่งปันของว่างความเป็นเพื่อนของพวกเขาเติมเต็มพื้นที่อันอบอุ่นและน่าดึงดูด เพื่อนคนหนึ่งเอื้อมมือออกไปหยิบของว่างพร้อมกับรอยยิ้มขอบคุณ ห้องเรียนเต็มไปด้วยความสุขไร้เดียงสาของมิตรภาพและการแบ่งปัน การกระทำง่ายๆของการแบ่งปันทำให้ห้องเรียนกลายเป็นสถานที่แห่งการเชื่อมต่อ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเมต้นฟ้าและบูมก็ออกเดินทางจากสนามเด็กเล่นของโรงเรียนแขนที่โอบกอดกันเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี พวกเขาเดินเล่นด้วยกันเสียงหัวเราะของพวกเขาก้องกังวานในอากาศยามเย็นที่เงียบสงบ เสียงหัวเราะของพวกเขาที่แบ่งปันกันเติมเต็มอากาศเสริมสร้างสายสัมพันธ์แห่งมิตรภาพของพวกเขา มิตรภาพของพวกเขาแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆจากการที่ได้แบ่งปันประสบการณ์ร่วมกัน เมย์ยืนอยู่ที่ประตูบ้านของเธอโบกมืออำลาเพื่อนๆที่กำลังจากไป รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้าของเมย์ขณะที่เธอคิดถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่พวกเขาได้แบ่งปันร่วมกัน เธอเดินเข้าไปในบ้านเสียงหัวเราะยังคงก้องอยู่ในหูของเธอ ในใจเมย์หยุดคิดความสำคัญของการแบ่งปันและมิตรภาพยังคงก้องอยู่ในตัวเธอ ความทรงจำถึงรอยยิ้มที่แบ่งปันกันและบทสนทนาที่จริงใจทำให้เมย์รู้สึกอบอุ่นใจ หัวใจของเมย์พองโตด้วยความขอบคุณสำหรับความผูกพันที่เธอมีร่วมกับเพื่อนๆ ต้นนั่งที่โต๊ะไม้โดยมีหนังสือเรียนวางอยู่ตรงหน้าเขา เขาคอยชี้แนะน้องชายคนเล็กอย่างอดทนในการทำโจทย์คณิตศาสตร์ รอยยิ้มอ่อนโยนของต้นสะท้อนถึงบทเรียนของวันนี้เกี่ยวกับการแบ่งปันและความเมตตากรุณา ดินสอในมือของต้นค่อยๆเลื่อนไปตามหน้ากระดาษอย่างตั้งใจทำเครื่องหมายทุกขั้นตอนของสมการ ทุกครั้งที่ต้นอธิบายรอยยิ้มของต้นก็จะลึกซึ้งขึ้นเป็นการให้กำลังใจน้องอย่างเงียบๆฟ้านั่งที่โต๊ะของเธอสาดแสงอ่อนๆที่เน้นให้เห็นถึงสมาธิอันเข้มข้นของเธอ นิ้วของเธอเคลื่อนไหวอย่างสง่างามจากภาพความสุขที่แท้จริงบนกระดาษ ภาพร่างนั้นดูมีชีวิตชีวาเต็มไปด้วยความอบอุ่นของมิตรภาพและช่วงเวลาแห่งการแบ่งปัน การขีดเขียนแต่ละครั้งทำให้ฉากนั้นมีชีวิตขึ้นและทำให้ความสุขที่เธอหวงแหนกลายเป็นอมตะ ภายในบ้านของเขาบูมเล่าเรื่องราวของเขาด้วยดวงตาที่เป็นประกายทำให้ความสุขในการแบ่งปันมีชีวิตชีวาขึ้นอย่างมีชีวิตชีวา เสียงของเขาดังไปทั่วห้องขณะที่เขาเล่าว่าและเมื่อฉันแบ่งปันเรื่องราวนั้นมันก็อร่อยยิ่งขึ้นไปอีก พ่อแม่ของเขาสบตากันอย่างอ่อนโยนใบหน้าของพวกเขาเปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจและความรักที่มีต่อลูกชาย ดวงตาของพวกเขาสบกันภาษาแห่งความรักและความชื่นชมที่เงียบงันผ่านระหว่างพวกเขา ห้องเรียนที่อับแสงตะวันยามเช้ารออยู่ขณะที่เพื่อนทั้งสี่เตรียมตัวที่จะได้พบกันอีกครั้งใบหน้าของพวกเขาเปล่งประกายด้วยความคาดหวัง รอยยิ้มผุดขึ้นเมื่อเพื่อนๆกลับมารวมตัวกันในที่สุดอ้อมกอดของพวกเขาเปรียบเสมือนประภาคารแห่งความสุขและการกลับมาพบกันอีกครั้ง เพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งด้วยอ้อมกอดอันอ่อนโยนความผูกพันของพวกเขาสัมผัสได้เมื่อพวกเขาโอบกอดกันแน่น ห้องเรียนเต็มไปด้วยความรู้สึกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขณะที่อ้อมกอดของเพื่อนๆถักทอเป็นผืนผ้าใบแห่งความทรงจำร่วมกันและสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สนามเด็กเล่นของโรงเรียนที่อาบแสงแดดเต็มไปด้วยพลังของความเยาว์วัยขณะที่เมต้นฟ้าและบูมารวมตัวกันใต้ต้นโอกอขนาดใหญ่ ดวงตาของเมย์เป็นประกายด้วยความมุ่งมั่นขณะที่เธอประกาศว่าเราทุกคนเห็นด้วยไหมเราจะเริ่มชมรมแบ่งปัน ต้นยิ้มกว้างและพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นแน่นอนเป็นความคิดที่ดีลองนึกภาพว่าทุกคนแบ่งปันขนมกัน แฟพยักหน้าอย่างจริงจังและเสริมว่าและเราสามารถช่วยเด็กๆที่ไม่มีพอได้เป็นสิ่งที่ควรทำดวงตาของบูมสว่างขึ้นด้วยความตื่นเต้นขณะที่เขาอุทานว่ามาทำกันเลย Sharing Club นั่นเอง แสงแดดสาดส่องไปทั่วห้องเรียนทำให้ห้องเรียนกลายเป็นสถานที่แห่งเสียงหัวเราะและความร่วมมือ โปสเตอร์ที่สนับสนุนความเมตตากรุณาประดับผนังซึ่งแต่ละแผ่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงหัวใจที่เมตตากรุณาของเด็กๆ Sharing Club มีชีวิตชีวาขึ้นซึ่งทุกเสียงมีความหมายและทุกความคิดเปล่งประกาย บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสายสัมพันธ์ที่หล่อหลอมกันในสวรรค์แห่งความเมตตากรุณาแห่งนี้ แสงแดดสาดส่องไปที่ศูนย์ชุมชนท้องถิ่นซึ่งการบริจาคอาหารของ Sharing Club เปลี่ยนพื้นที่แห่งนี้ให้กลายเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมที่มีชีวิตชีวา แบนเนอร์สีสันสดใสพลิ้วไสวในสายลมข้อความแห่งความสามัคคีและการสนับสนุนวาดภาพถึงจิตวิญญาณของชุมชน รถยนต์มาถึงพร้อมผู้โดยสารที่พร้อมใจกันบริจาคเงินเพื่อเติมเต็มภารกิจของชมรมแบ่งปัน สมาชิกชมรมแบ่งปันสวมเสื้อยืดสีเดียวกันและขนถ่ายสิ่งของลงจากรถรอยยิ้มของพวกเขาเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นและทุ่มเท บรรยากาศเต็มไปด้วยความร่าเริงการกระทำแต่ละอย่างเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือและความรักของเพื่อนบ้าน รอยยิ้มและความช่วยเหลือทุกประการถักทอเป็นผืนผ้าใบแห่งชุมชนเปลี่ยนการกระทำง่ายๆให้กลายเป็นท่าทางแห่งความสามัคคีอันทรงพลัง ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ที่สว่างไสวเมต้นฟ้าและบูมยืนตระหง่านบนเวทีรอยยิ้มของพวกเขาเปี่ยมด้วยความสำเร็จ ห้องประชุมเต็มไปด้วยเสียงเชียร์อันร่าเริงของนักเรียนและผู้ปกครองที่ภาคภูมิใจความตื่นเต้นของพวกเขาจับต้องได้ ทุกๆแววตาสะท้อนถึงความชื่นชมยินดีอย่างเงียบๆต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกที่พวกเขาจุดประกายขึ้นในชุมชนของตน ความอบอุ่นของแสงไฟสะท้อนถึงความซาบซึ้งใจจากใจจริงที่แผ่ออกมาจากผู้ชมซึ่งกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของพวกเขา กลุ่มเพื่อนสี่คนอาบแสงสีทองที่ค่อยๆจางลงรวมตัวกันบนม้านั่งเก่าใบหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงเสียงหัวเราะและน้ำตาที่ร่วมกันมาหลายปี พวกเขาจ้องมองไปที่ขอบฟ้าและเฝ้าดูพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าทาสีท้องฟ้าด้วยสีส้มและสีม่วง สายลมพัดผ่านใบไม้เบาๆพาเอากลิ่นหญ้าที่เพิ่งตัดใหม่ๆและเสียงสะท้อนจางๆของวัยเด็กมาด้วย ในช่วงเวลาอันเงียบสงบนี้พวกเขาเข้าใจว่ารสชาติอันหอมหวานของมิตรภาพนั้นล้ำค่าที่สุด ดวงอาทิตย์ตกทอดเงายาวไปทั่วสนามเด็กเล่นเป็นพยานเงียบๆของสายสัมพันธ์อันยาวนานของพวกเขา เมื่อพลบค่ำลงพวกเขานั่งเงียบๆอย่างสบายใจชื่นชมกับความสุขง่ายๆที่ได้อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันตลอดไป